สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ผมไปเจอบั๊กมาใน Sweet Retreat ถามว่าเป็นบั๊กอะไรมันก็เป็นบั๊กที่ แปลกๆอยู่พอสมควรเลยแหละมัน ติดอะ แล้วนั่นก็คือบั๊กของ Safari Saddle ซึ่ง ผมก็แบบแปลกใจนะตอนแรก Safari Saddle บั๊กมาโดนซ่อมไปแล้วไม่ใช่เหรอ ทุกคนก็แบบอาจจะงงนะทำไม ก็ผมบอกมันซ่อมไปแล้วเพราะว่า ตอนที่ผมไปลองครั้งล่าสุดเนี่ยมันไม่ ปกติเนี่ย Safari Saddle เนี่ยถ้าผมใช้เนี่ย กินแบบกดใช้ปั๊บครับพุ่งเดินวิ่งพุ่งแล้วก็ใส่อย่างนี้มันจะเข้าไปเลย ประมาณ 2-3 รอบจะเข้าไปเลยแต่ปกติมันไม่เข้าแล้วเนี่ย มันไม่เข้าแล้ว ไม่เข้าแล้ว ซึ่งมันก็จะมีบั๊กตรงนี้ อยู่ตรงนี้ ต้องทำตรงนี้ นี่เป็นทางเข้าทางเดียวนะผมไปลองแล้วตรงอื่นไม่ได้ แล้วก็ให้แบบพยายามยืนมุมอย่างนี้ ไม่ได้ ไม่เข้า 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 เข้าที มันเข้ายากนะแต่มันเข้าไปได้ รับประกันเลยมันเข้าได้ เพราะผมจะ fast forward จนกว่าผมจะเข้าไปได้แล้วกันนะ แล้วผมก็เข้ามาได้แล้วนะ นี่ก็ แค่ตรงนั้นแหละเข้ามาได้ปั๊บก็ไม่มีอะไรหรอก ผมก็ปีนขึ้นตรงนี้ได้แล้วก็มาตกปลา ตรงนี้นะแล้วก็ตกไปเรื่อยๆตก ไปอย่างนั้นนะ ตกปลาไปอย่างนั้น แล้วก็แบบเปิดเป็นที่ส่วนตัวในการตกปลาแบบไม่มีคนอื่นมายุ่ง อะไรอย่างนั้นนะ ก็คลิปนี้คงอาจจะไม่มีอะไรมากก็แค่ เหมือนมาบอกว่า Safari Saddle มันยังทำงานอยู่ โอเคงั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้กันนะครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปต่อไปบ๊ายบาย